ก็คือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่เรารู้จักกันนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ก็เตรียมจัดงาน Thailand Winter Festival เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย โดยที่ถ้ำหลวงเองเนี่ยได้เปิดให้ชมปฏิบัติการโถง สาม ครั้งแรกด้วยค่ะ นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้เดินทางไปยังถ้ำหลวงอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติรับลมหนาว ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้เป็นต้นไป
ทางด้านของนายอรรถพลก็กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการจัดงาน Thailand Winter Festival โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการสนับสนุนโครงการโดยจะนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญท่องเที่ยวอุทยานรับลมหนาวทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือและทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทยจะมีการจัดนิทรรศการที่ถ้ำหลวงเปิดตัวและรณรงค์พร้อมๆกันโดยเฉพาะที่ถ้ำหลวงนี้จะมีการเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ในการช่วยเหลือทีมฟุตบอลเยาวชนหมูป่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึงจะมีการจัดมัคคุเทศก์ขึ้นมารองรับด้วย
จะมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมถ้ำหลวงได้จนถึงโถงที่สาม ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของการเดินเท้าค่ะ แล้วที่ไปต่อไม่ได้เนื่องจากว่าจุดต่อไปเนี่ยเป็นจุดที่มีน้ำท่วม โดยจะมีการจัดมัคคุเทศก์มาให้ความรู้ เพราะปัจจุบันเนี่ยผู้ไปเยือนได้ซึมซับเรื่องราวเพียงแค่ครึ่งเดียว เจ้าหน้าที่จึงพยายามผลักดันให้มีมัคคุเทศก์ที่เล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ให้ได้มากขึ้นด้วย
เบื้องต้นนะครับจำกัดคนเข้าไปครั้งละ สิบ คนพร้อมมัคคุเทศก์นำทางอีก สองคนซึ่งจะแสดงให้เห็นถึงความยากลำบากในปฏิบัติการคนอุปกรณ์ความเสี่ยงภัยเวลาในการนำเด็กๆออกจากถ้ำได้อย่างรวดเร็วจะมีการจัดระบบมีการลงทะเบียนให้ถูกต้องคัดเลือกบุคคลที่มีความพร้อมของร่างกายและที่สำคัญคือการคัดเลือกผู้เข้าไปชมให้ยุติธรรมด้วยครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมส่งเสริมเรื่องของการ